วิธีเข้าถึงจิตใจที่สูงขึ้นและเนื้อหาของมัน สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราตระหนักดีว่าชีวิตบนโลกนี้มีความซับซ้อนเพียงใดเรารู้ว่าจิตใจทางกายภาพของคุณซับซ้อนแค่ไหนและเรารู้ว่าจิตใจของคุณสามารถทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อนได้อย่างไรเรายังรู้ด้วยว่าสภาพแวดล้อมบนโลกนั้นรุนแรงสุดขั้วและกดดันได้และเราต้องการให้คุณรู้ว่าเราเห็นและสัมผัสได้ทั้งหมดแม้ว่าเราจะมองโลกในแง่บวกและในการประเมินชีวิตบนโลกนี้ เราขอแนะนำให้คุณสังเกตเวลาที่คุณคิดเรื่องต่างๆที่ซับซ้อนมากเกินไปและเมื่อคุณกำลังเดินไปตามถนนสายหนึ่งที่ยาวและมีลมแรงให้ฝึกนิสัยในการหยุดตัวเองจากการเล่นยิมนาสติกทางจิตต่อไปปล่อยวางไม่ช้าก็เร็วแล้วคุณจะได้ประโยชน์สังเกตว่าคุณกำลังทำอะไรไม่ช้าก็เร็วและเปลี่ยนมันปล่อยลมและใช้ลมหายใจของคุณสงบลงและตั้งสติเพื่อนำตัวเองกลับมาสู่ช่วงเวลาปัจจุบันและกลับสู่พื้นที่ใจซึ่งเป็นที่ที่คุณอยู่ พื้นที่หัวใจของคุณคือที่ที่จิตสำนึกในมิติที่ 5 ตื่นตัวและพร้อมสำหรับคุณดังนั้นคุณจะต้องมองหาเกมและ กลเม็ดต่างๆที่จิตใจจะเล่นกับคุณเพื่อรักษาความเกี่ยวข้อง เอาไว้นั่นคือทั้งหมดที่จิตใจของคุณทำตลอดทั้งวันทุกวันพยายามรักษาความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่คุณเปลี่ยนไปสู่การเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำงานด้วยจิตใจที่สูงขึ้นระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นเห็นไหมว่าจิตใจเก่งมากในการยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นและวิธีหลีกเลี่ยงภัยพิบัติดังกล่าวในอนาคตจิตจะสร้างปัญหาให้มีปัญหาแก้ไขและแน่นอนว่าจิตใจของคุณก็จะจดจ่ออยู่กับอนาคตเช่นกันจนกระทั่งนั่นคือคุณฝึกจิตใจของคุณให้จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน การมุ่งความสนใจไปที่ปัจจุบันจะทำให้คุณสามารถเข้าถึงจิตใจที่สูงส่งความคิดทั้งหมดข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดและแรงบันดาลใจทั้งหมดที่สามารถมาหาคุณในพื้นที่นั้นได้ทั้งหมดนี้พร้อมให้คุณใช้ในปัจจุบันเมื่อคุณมีสติมีหัวใจเป็นศูนย์กลางและรู้สึกสมดุลคุณจะไม่สมดุลเมื่อคุณเพ่งความสนใจไปที่สิ่งหนึ่งมากเกินไปหรือกับอดีตหรืออนาคตไปกันเถอะ หายใจและผ่อนคลายในช่วงเวลานั้นและทุกอย่างจะได้รับการดูแลไม่ใช่เพียงเพราะคุณมีตัวช่วยที่สามารถทำสิ่งต่างๆให้คุณได้แต่ยังเพราะคุณจะเปลี่ยนการสั่นสะเทือนในขณะนั้นไปยังสิ่งที่อยู่ใกล้หรือในนั้นมากช่วงความถี่มิติที่ 5 และเมื่อคุณทำเช่นนั้นคุณจะมีพลังมากที่สุดมีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดและพร้อมรับความช่วยเหลือทั้งหมดที่มาจากเบื้องบนอย่างต่อเนื่อง เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ